ไฟแรง เอาไฟก่อน เอาไฟก่อน ไฟแฮง Say hi สบายดีเนาะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Tony Toast Channel ตามคำขอเนาะ เพราะว่า FC ในกลุ่มนั้นอยากให้เฮ็ดคลิปกิน กินนั่นกินนี่ให้เบิ่งเนาะ ก็เลยว่าอยากมาตะลงตะลาดมื้อนี้ ว่างๆ พอดีก็เลยมาเฮ็ดคลิปลงตะลาด ซื้อเครื่องซื้อของมาเฮ็ดกินเนาะ ตามพ่อบ้านใจกล้า โอเค เฮามาเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดแล้ว เฮาสิมาซื้อหยังกินเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลย สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากเนาะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ขออนุญาตใส่หน้ากากเลย อนุญาตกับผู้ชมเนาะ เพราะว่าจำเป็นต้องได้ปิดปากตัวเองเนาะ ถ้าว่าบ่ได้เห็นหน้าหล่อๆ ของข้อยก็เสียใจนำ อันนี้แม่นตลาดหลัก 2 ของเมือง Thakhek แขวงคำม่วน โอ้ บรรยากาศช่วงโควิด เงียบหลาย ข้อยก็คิดออกแล้วนะว่าข้อยอยากกินหยัง นั่นก็คือ จ้า ปลาหมึกนั่นเอง ก็ได้มาแล้วนะจ้า ปลาหมึกครึ่งโลเนาะ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดกินกับปลาหมึกนี่เนาะ มาติดตามเบิ่งกันเลย โอเค มาถึงบ้านแล้วจ้า อันนี้แม่นเฮือน Tony เองเนาะ เป็นร้านขายยาน้อยๆ นี่ แล้วพ่อก็เปิดคลินิกอยู่นี่ นี่ ถ้าไผบ่สบายก็มาอยู่นี่แหละเนาะ อันนี้ร้านขาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งเลย นี่ Tony ได้ทำการผ่าตัดปลาหมึกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สิมาปรุงหน่อยหนึ่งเนาะ เฮ็ดให้ปลาหมึกนั้นมีรสชาติแซ่บขึ้นเนาะ เฮาสิเฮ็ดดาดปลาหมึกกิน โอเค ขาดบ่ได้เลยคือพริกไทยเนาะ ใส่ไป โอ้ หลายเกินไปบ่จ๊ะ เผ็ดระเบิดเลย ปาด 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 คักอีหลีพี่น้อง นี่ก็ได้ทำการปรุงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเค เฮาสิมาเตรียมกระทะ แล้วก็จวดเลยเนาะ กระทะก็อยู่ข้างๆ แล้ว โอเค ตอนนี้เนาะ เฮาก็สิเปิดกระทะเนาะ เปิดกระทะแล้ว มันก็สิฮ้อนขึ้นมาแล้วเนาะ ตอนนี้ใส่น้ำมันไปเลย โอเค พี่น้องนะ โอเค เพื่อที่จะให้ กระทะมันหอมขึ้นเนาะ เฮาสิใส่พริกไทย ทุย กระทຽມເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ເຮົາຊິໃສ່ກະທຽມເນາະ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເປັນເວລາສຳຄັນແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິຈວດ ຈວດປາໝຶກ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ. <laughs> ໄຟແຮງ ເອົາໄຟກ່ອນ ເອົາໄຟກ່ອນ ໄຟແຮງ.
<laughs> No, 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 no.
What the fuck? ເບິ່ງໄຟພີ່ນ້ອງ ໄຟແຮງ. ເບິ່ງສີ ເບິ່ງສີ. ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງເລີຍເນາະ. ຈ້ຳ ຈ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ຈ້ຳເນາະ. ຖືມື ຄັບເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິກິນແຈ່ວເລີຍເນາະ. ບອກໄວ້ເລີຍ ເຈົ້າຂອງແຈ່ວນີ້ເນາະ ຕ້ອງເປັນສະປອນເຊີໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍຖ່າຍໂຄສະນາແຈ່ວເຈົ້າ. ໂອເຄ ຄືແຈ່ວພັນທ້າຍເນາະ. ເຮົາຊິມາລອງຊີມແຈ່ວນີ້ມື້ນີ້.
ຊິບອກໃຫ້ຫຍັງວ່າເປັນແຈ່ວພັນທ້າຍ ຍັງບໍ່
ວ້າວ ເນາະພີ່ນ້ອງ. ປາດ ຈວດ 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 ປາໝຶກຕອນບັກໃຫຍ່. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ພີ່ນ້ອງ ຄຳໂຕໆ. ໂອ້ໂຫ ເນັ້ນໆ ເນັ້ນໆ ເນັ້ນໆ. ປາດ ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມຈ້າ ກະທຽມ ໂອ້ໂຫ ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ເຕີມແຈ່ວ ເຕີມແຈ່ວ ພີ່ນ້ອງ. ໜວດປາໝຶກ ເນັ້ນໆ ເນັ້ນໆ ຕອນເນັ້ນໆ ເນັ້ນໆ. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ເພື່ອເຮົາຊິມາກິນປາໝຶກແບບນີ້ໃສ່ກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆເນາະ. ໂອເຄ ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ ກໍເຂົ້າມາ ສະບາຍດີ.